ขึ้น ทั้งสี่อย่างนั่นแหละเรียกว่าวุฒิธรรมเป็นธรรม ทำให้คนที่ปฏิบัติไปแล้วมีแต่ความเจริญอย่างเดียวนะคือหนึ่ง คบหากับ สัตบุรุษสองฟังโอวาทจากสัตบุรุษสามพิจารณาให้ได้ถูกต้องตามคำสอนของสัตบุรุษและสี่คือต้องปฏิบัติให้ได้ถูกต้องตามคำสอนของสัตบุรุษชีวิตของเราก็จะเจริญขึ้นจะพัฒนาขึ้นครับนี่แหละ แล้วการบอกการตักเตือนของท่านอีกเหมือนอย่างว่าเทคนิคอุบายวิธีโดยส่วนมาก เราอย่าลืมนะ คนป่วย ถ้า ยานั่นแหละ มัน ขม คนป่วยโดยส่วนมากไม่อยากจะกินเท่าไหร่ อยากจะกินยาไหนที่อร่อยอร่อยแต่อย่าลืมนะครับ คำว่ายาและก็ยาที่อร่อยมันมีน้อย แต่คำที่มันยาที่ขมโดยส่วนมาก ฉะนั้นถ้าเราอยากจะหายป่วยจริงๆอ่ะ เราก็ต้องทำใจยอมรับกินยาอันขมนั่นแหละอย่างไหนธรรมะคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบเหมือนอย่างโอสถทิพย์ครับ เป็นโอสถอย่างศักดิ์สิทธิ์และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบอุปมาเหมือน ด็อกเตอร์เปรียบอุปมาเหมือนคนหมอที่ชำนาญเชี่ยวชาญที่สุดในโลก และธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ คือเปรียบอุปมาเหมือนยาอย่างศักดิ์สิทธิ์ครับ อย่างศักดิ์สิทธิ์ และ ยาอันศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละคือผลิตโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการสร้างบารมีมากว่าจะได้ยาทั้งหมดนั้นมานะ ต้องใช้ระยะเวลาสี่อสงไขยหนึ่งแสนมหากัปครับ ไม่ใช่น้อยกว่าจะได้ยานั้นมา แล้วพระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบอุปมาเหมือน คนป่วยแล้วได้หายจากโรคได้หายป่วยได้เพราะอาศัยได้กินยาอันศักดิ์สิทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราทั้งหลายทุกคน เป็นคนป่วย อย่าลืมนะครับต้องเอายาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปกินไปดื่มให้ทุกเวลา สุดท้ายเราก็จะหายเองนะเราก็จะหายเองจากโรคทั้งหมดนั้น ก็เหมือนที่ไปจารย์มหาสุพลท่านบอกวันก่อนนั่นแหละ เราทุกคนรู้ไหม เรานั่นแหละทุกคนเป็นโรคจิตนะ เห็นไหม โรคจิตนะ คือโรคก็เหมือนที่ท่านบอกอะไรโรคโรคโรค คือโลภะโรคโทสะโรคโมหะนั่นแหละมันเป็นโรคนะครับ สังเกตดูเป็นโรคจิตยังไง โยมเคยเห็นนะ ร่างกายของเรานั่นแหละ เปรียบอุปมาเหมือนรถคันหนึ่ง รถคันนั้นแหละ ถ้าคน คนชั่วไปขับ รถอย่างเช่นพวก พวกเด็กขินพวกคนผ่านไปขับเป็นต้นมันขับไปชนคนนี้ชนคนนู้นมันไปห้าเรื่องทั่วถนนไปหมดเลยนะ มันบางครั้งคือมันสร้างให้เกิดเป็นอุบัติเหตุตลอดจนถึงคนอื่นนั่นแหละก็เสียหายไปด้วยเพราะอะไรเพราะคนเลวคนชั่วมันไปมันไปขับรถคันนั้น แล้ว คือทำให้มีอันตรายแก่คนอื่นด้วย คนที่ไม่ฉลาด เขาจะไปด่ารถไอ้รถนั้นทำไมก็มันชั่วจังทำไมก็ไปชนคนนี้ไปชนคนนู้นตามจริงรถนั้นเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง คนที่รู้เรื่องคือคนขับรถตอนนั้นแหละที่สั่งรถนั้นให้ไปชนเขา ถ้าอยากจะให้รถนั้นแหละมันไปชนเขาแบบนั้นล่ะ เราเปลี่ยนโซเฟอร์สิ ให้คนที่ดีไปขับสิรถนั้นมันจะไปชนคนอื่นอีกหรือเปล่านั่นแหละมันจะไม่ไปชนคนอื่นหรอกเพราะอะไรเพราะคนดีเข้าไปขับยังไงจิตร่างไงร่างกายของเราก็เช่นกันนะครับเมื่อไหร่โซเฟอร์คือตัวโทสะเข้ามา โซเฟอร์โทสะเข้ามาขับเราไปไหนครับ ขับให้เราไปด่าเขา ขับให้เราไปตีเขา ขับให้เราไปนินทาเขาขับให้เราไปโมโหกับเขานี่แหละ โซเฟอร์คือตัวโทสะเข้ามาเป็นโซเฟอร์ใน ในในในคันคือในในร่างกายของเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ โซเฟอร์คือตัวโทสะออกไป โซเฟอร์คือตัวสติตัวปัญญาเข้ามาขับร่างกายของเราตอนนั้นเป็นยังไง มาเป็นคนอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ามาวัดฟังธรรมนั่งสมาธินี่แหละ ร่างกายของคนคนเดียวนั่นแหละแต่เมื่อไล่โทสะเข้ามาขับ เรื่องเลยคนอื่นอยู่ไม่ได้ด้วยร้อนไปด้วยแต่ถ้าเมื่อไล่กุศลเข้ามาขับคนอื่นก็เป็นสุขไปด้วย เช่นกันครับ นี่จึงจะบอกว่าที่ที่บอกว่าเราทุกคนน่ะคือเป็นผู้ที่ยังมีโรคจิตอยู่เพราะอะไรเพราะนี่แหละเพราะตัวกิเลสเนี่ยมันยังยังไม่หายยังไม่หายคือตัวโลภะโทสะโมหะยังมีอยู่ฉะนั้นคือเราต้องฝึกหาวิธีเพื่ออย่างไงต้องกันกันอย่างให้ไม่ให้ตัวอกุศลทั้งหมดนั้นเนี่ยเข้ามาบังคับในร่างกายของเราให้ไปทำชั่วนะร่างกายด้วยทางวาจาด้วย ฉะนั้นคือการอันนี้คือเป็นการอุปมาฉะนั้นถ้าเราอยากจะไปโกรธกับใครคือเราอย่าไปโกรธกับคนให้เรานั่นแหละเห็นโทษของกิเลสว่าที่เขาโกรธที่เขาว่าเขาด่าอะไรเป็นตนเพราะตัวกิเลสที่อยู่ในจิตใจของเขาเท่านั้นคนเราอ่ะ เป็นคนดีทั้งนั้นแหละแต่อะไรที่ไม่ดีอ่ะคือเพราะกิเลส คือมีโลภะโทสะโมหะที่เกิดขึ้นในจิตใจของเขานั่นแหละที่ทำให้เขาพูดแบบนั้นทำให้เขา ทำแบบนั้นฉะนั้นแล้วก็ในขณะที่ กำลังเขากำลังมีอาการแบบนั้นแบบนั้นถ้าเรามีปัญญานะ เราเพิ่มสติขึ้นมาปุ๊บเราจะมีการสงสารอย่างทันทีเลยเพราะอะไรคนนั้นเนี่ยกำลังโดนโรคหนักเลย น่าสงสารเพราะอะไรโรคโทสะ เวลา มันโรคโทสะมันเอาชนะเราได้เวลาที่มันตายไปโรคโทสะพาเราไปไหนโทสะเป็นเหตุทำให้ไปปฏิสนธิในนรกครับ นะ และ โลภะล่ะราคะล่ะ เป็นเหตุทำให้สัตว์ไปปฏิสนธิที่ไหนครับ เป็นเปรตครับ และโรคโมหะล่ะ เป็นเหตุทำให้สัตว์ปฏิสนธิที่ไหน โน่นเป็นสัตว์เดรัจฉานโน่น ฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าคนนั้นกำลังโกรธคนนั้นกำลัง โลภะกำลังโมหะขึ้นมาเราต้องสงสารไปแทนเถิดเพราะอะไร เป้าหมายของเขาเนี่ยต้องไปจอด ต้องไปลงที่โน่นโรคโน่นต้องไปลงที่เปรตโน่นต้องไปลงที่เดรัจฉานโน่นฉะนั้นถ้าเราเห็นเขากำลังมีอาการแบบนั้นเนี่ยคือเปลี่ยนจากการโกรธแทน กับเขาต้องเปลี่ยนมาเป็นกรุณาการสงสารแทนครับเพราะเขากำลังสร้างทางไปสู่อบายแล้วน่าสงสาร น่าสงสาร อย่าลืมนะครับ เราเห็นคนนู้น กำลังทำบาป เรานี่เห็นปุ๊บแล้วก็โกรธกับเขาที่เขากำลังทำบาป ถามว่า เรากับเขา ใครดีกว่าใครครับ เขาทำบาปโดยกายโดยวาจาโดยใจ เราไม่ได้ไปทำโดยกายโดยวาจากับเขาแต่ใจเราโกรธกับเขานั่นแหละ ก็กำลังทำบาปเหมือนกันครับ นะ ฉะนั้นคือเราต้องต้องระวังจิตใจของเราเองด้วยนั่นแหละฉะนั้นคืออยากจะบอกว่ารักษาใจตัวเองให้อยู่กับกุศลเป็นการดีครับ